สวัสดีครับพี่ชื่อ Captain นะก็วันนี้จะมาเฉลยข้อที่ 22 สอนอคณิตศาสตร์คัดค่ายค่ายหนึ่งปี 68 ปีล่าสุดนะ 21 ข้อที่ผ่านมาน้องก็สามารถไปดูได้ในคลิปที่พี่ลงในช่องแล้วโอเคเนาะอะมาดูข้อ 22 ดีกว่าข้อนี้เป็นข้อสอบเรขาคณิตโอเคปะคือพี่ชอบเรขามากน้องนะข้อเนี้ยทำยังไงดีพี่บอกเลยนะว่าเราเจอแบบเนี้ยพยายามอ่านโจทย์แล้วใส่ข้อมูลที่มีให้ได้มากที่สุดก่อนโอเคเนาะอะอันแรกนะ คือ AD เท่ากับ CD ถูกปะก็แปลว่าด้านเนี่ยเท่ากัน ต่อไป AC เท่ากับ BD อะมันเท่ากันแบบนี้ใช่ไหมน้องก็อะให้มันเท่ากันแบบนี้ก่อนแล้วกันเนาะมันเท่ากัน ต่อไปนะเขาบอกว่าถ้า AB มันตั้งฉากก็ตามรูปใช่ป่ะล่ะเนาะ E เป็นจุดตัดก็ตามรูปเลยโจทย์ถามว่า AEB มีกี่องศาเออ AEB มีขนาดกี่องศาอะการจะหา AEB ได้ถามหน่อยน้องเราหาได้จากไหนบ้างคิดว่า ถ้าน้องอยากหามุมนี้ถูกปะที่โจทย์อยากรู้พี่ว่าการที่น้องหา ABE ได้ก็สามารถหา AEB ได้ปะ ได้ถ้าน้องคือถ้าน้องทราบมุมเนี้ยก็รู้มุมนี้ถูกปะอะดังนั้นถ้าน้องทราบมุมนี้ก็จบทีนี้ทำยังไงดี พี่จะให้มุมแล้วนะในเมื่อ AD เท่ากับ CD พี่ก็ให้เป็นทีตาแล้วก็ให้เป็นทีตาถูกไหมพื้นที่ถามคือมุมที่ถามมันต้องเท่ากันแล้วมุมเนี้ยก็จะกลายเป็น180ลบ2ทีตาโอเคปะอะจบทีนี้ทำไงต่อ น้องฟังพี่นะ คือพี่ไม่ชอบต่อรูป get ปะคือเราสามารถหาโดยไม่ใช้ต่อรูปได้และพี่อยากแนะนำวิธีนี้เพราะว่าวิธีเนี้ยสามารถใช้ได้กับข้อสอบที่หลากหลายมากคือน้องเห็นด้านถูกไหมน้องเห็นมุมถ้าน้องคิดอะไรไม่ออกน้องยัดกฎของไซน์หรือว่า law of sine ได้เลยเห็นปะ คือตอนเนี้ยระดับเนี้ยพี่ว่าน้องต้องใช้ให้เป็นแล้วนะที่จะคัดค่าแค่หนึ่ง law of sine นะคือการยัดมุมกับด้าน หลายคนก็ชอบเรียกว่าเป็นการอัดตรีโกณนั่นแหละนะอะทีนี้จะอัดมุมไหนดี ถ้าเป็นพี่นะน้องก็ต้องอัดมุมที่น้องอยากได้ปะคือน้องอยากได้ด้านไหน คือน้องอยากได้มุมเนี้ย ABE อะก็คือมันก็เป็น ABD ถูกปะน้องก็ใช้มุมนี้ถูกปะอะดังนั้นนะพี่ดูที่สามเหลี่ยม ABD ก่อนเห็นปะเนี่ยจริงๆพี่ว่ามันสั้นกว่าต่อรูปอีกนะ ก็คือ sin ABD ถูกปะต้องส่วนด้วย AD ทีนี้ต่อไปมีประเด็นแล้วน้องจะใช้ด้านอะไรดี คือน้องใช้ AD ไปแล้ว น้องจะใช้ด้าน AB หรือน้องจะใช้ด้าน BD ถามหน่อย ถ้าเป็นพี่ พี่ใช้ด้าน BD แน่นอน เพราะว่า BD มันสามารถไปโยงกับ AC ได้ถูกปะจบเห็นไหมคือโจทย์มันใบ้มาแล้วว่าต้องใช้ด้านอะไรบ้างถูกไหมเพียงแค่เราต้องฉลาดนิดหนึ่งเนาะต่อไปนะไซน์ต้องใช้มุมนี้ถูกปะต้องคู่กับด้านตรงข้ามอะ90บวกทีตาก็ใส่ไปเนาะ90บวกทีตาหารด้วย BD โอเคนะอะจบต่อไปต้องมีอีกสามเหลี่ยมหนึ่งเมื่อกี้น้องใช้ BD ไปแล้ว ต่อไปก็น่าต้องใช้ด้าน AC ป่ะ และก็ต้องใช้ด้าน AD ด้วยถูกไหมพยายามใช้ด้านให้มันซ้ำกันเว้ย เพราะว่ามันจะได้ตัดกันได้เห็นปะอะเราใช้ด้าน AC ใช้ด้าน AD โอ้โหทราบยังมาใช้สามเหลี่ยมไหน ชัดเจนมากน้องคือสามเหลี่ยม ACD อะเราใช้ด้าน AD ใช่ไหมใช้ด้าน AD ก็ต้องคู่กับมุมทีตาถูกปะแปลว่า sin ทีตาหารด้วย AD เห็นไหมเท่ากับอะไรเอ่ยเท่ากับ ใช้ด้าน AC ก็ต้องใช้ sin มุมนี้ถูกปะก็คือ sin 180ลบ2ทีตาหารด้วย AC พี่ว่าจะจบแล้วถูกไหมในเมื่อ AC กับ BD เท่ากัน และเราก็มี AD เท่ากันถูกไหม จบน้องเราพยายามยุบมุมก่อนได้ไหมคือยุบมุมได้นะ sin 90บวกทีตามันคือ cos ทีตาอันเนี้ยที่ไม่บอกว่าคืออะไรนะไปลองดูเนื้อหาการยุบมุมตรีโกณเอาเองมันเป็นตรีโกณมปลายเห็นปะแต่ว่าน้องๆมต้นเนี่ยจริงๆควรทราบไปแล้วเพราะว่ามันอยู่ในโจทย์แข่งขันเยอะมาก ต่อไปนะ sin 180ลบ2ทีตาก็คือ sin 2ทีตานั่นเอง โอเคปะอะทีนี้ทำยังไงดีให้มันง่ายพี่จะจับสมการที่2หาร1เพราะว่าอะไรตัดได้น้องถ้าน้องเห็นนะมันมีตัดได้เต็มเลยน้อง AD ตัดได้ปะ AD มันตรงกันก็ตัดได้ถูกปะ BD ก็ตัดได้ถูกไหมอะน้องหาเลยนะน้องจะได้ว่ามันคือ sin ทีตาหารด้วย sin ABD ถูกปะใช่ไหมอะติดไปไม่เป็นไรแล้วก็ฝั่งขวาหารเนาะก็คือ sin 2ทีตาหารด้วย cos ทีตา ถูกไหม ทำไงดีน้อง ทำไงดีก็จะจบแล้วปะ คือ sin 2ทีตาน้องรู้ไหมมันคืออะไร มันคือ2 sin ทีตา cos ทีตาก็คือเอกลักษณ์ตรีโกณนั่นแหละถูกไหมน้องก็ตัด cos ทีตาทิ้ง ถูกไหม ใช่ปะแล้วน้องก็ตัดอะไรได้อีกตัด sin ทีตาทิ้งได้อีกโอ้โหสรุปจบเลยน้องคือน้องเอา sin ABD ขึ้นไปคูณถูกปะแล้วก็เอา2มาคูณไขว้แปลว่า sin ABD ของน้องก็เป็น1ส่วน2ถูกไหมแล้วทีเนี้ยน้องไปดูว่าการที่ sin เป็น1ส่วน2ได้และมุม ABD ต้องเป็นมุมแหลมด้วยถูกไหมเพราะอะไรเพราะว่ามุม BAD มันเป็นมุมป้านไปแล้วใช่ไหมมันจะเป็นมุมป้านอีกรอบได้ไหมไม่ได้ก็ต้องเป็นมุมแหลมมุมแหลมที่ sin เป็น1ส่วน2คุ้นๆป่ะน้องๆมต้นต้องทราบเลยนะ น้องก็ได้ว่า ABD เท่ากับ30องศาจบยังยังไม่จบนะเพราะว่าเรารู้แล้วว่า ABD คือ30เนี่ยจะจบแล้วเพราะฉะนั้น AEB เท่าไหร่เอ่ย AEB ก็คือเอา90ไปลบป่ะใช่ไหมมุมมันต้องรวมกันได้180อะ ABE ก็คือ90ลบ30ก็ตอบ60องศานั่นเอง เห็นไหมตรีโกณอัดสูตร law of sine ง่ายปะ ง่ายเนาะก็คือสลับอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันสำหรับคนที่ไม่ถนัดการต่อรูปพี่ก็ไม่ถนัดการต่อรูปพี่ก็ยัดกฎของไซน์อันนี้อยากให้น้องเข้าใจเนาะเพราะว่าอันเนี้ยใช้บ่อยมากแล้วก็อยู่ในโจทย์แข่งขันเยอะมากโอเคนะครับสำหรับข้อ22อะเดี๋ยวพี่ wrap up ให้เห็นปะคือข้อเนี้ยเรามุ่งเน้นการใช้สูตร law of sine เพราะว่าเราเห็นมุมเราเห็นด้านน่าใช้ได้ดีเห็นปะในเรื่องตรีโกณทีเนี้ยเราต้องเลือกว่าเราจะใช้ด้านไหนบ้างคือน้องก็ต้องใช้ด้านที่มันโจทย์ให้มาปะก็คือต้องใช้ BD ต้องใช้ AC ป่ะถูกไหมพอใช้ BD ก็ใบ้มาแล้วว่าต้องใช้สามเหลี่ยมนี้ใช้ AC ก็ต้องใช้สามเหลี่ยมนี้ถูกป่ะแล้วก็ต้องพยายามใช้ด้านร่วมอะน้องก็ได้ด้าน2คู่แล้วว่ะเห็นไหมแล้วก็ได้ด้าน2คู่ทั้ง2สามเหลี่ยมก็จับมาหารกันก็ได้แล้วว่ามุม ABE มีกี่องศา ทราบมุม ABE ก็ทราบมุม AEB ถูกปะง่ายมากข้อนี้โอเคนะอะก็อยากฝากข้อนี้ไว้เป็นอีกหนึ่งแนวคิดดีๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้แล้วกันนะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมาอัพข้อที่23ต่อสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย